สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ลุงมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
ลุงมีอะไรมาเชียร์ให้ดีใจไหมอ่ะจุ๊บลุงก่อน จุ๊บด
เยอะ
ี
ทำไมไม่มีขนอ่ะ
มาลุง แล้วลุงไม่มีขนลุงโกนหนวดแล้ว
ลุงก็มีขนมาด้วย
ให้ลุงพาไปดู ลุงรู้ว่าลิตาอยากได้ไหมลิตาชอบมากเลย
มาดูมาดูมาดู
คืออะไร
ดูสิเดี๋ยวไปดูเอง
ไม่รู้สิ
ไปดูเองหนูอยากได้ไหมล่ะ
ไม่ใช่
เอานับหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามโอ้ปิดตาด้วย
ปิดตาด้วย
แอนแอนแอ
อย่าเพิ่งลืมตา
น
อย่าเพิ่งลืมตา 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 เอ้า
ไหนล่ะ
มีไหมล่ะ
หันหลังดูสิ เย้ ชอบไหมล่ะหรืออยากเล่นน้ำไหมลุงจะให้เล่น
เล็บ
โอเค ดีใจไหม
ก็สาหน่อยให้ลูกเอาซ้ำนี่ละ
เฮ้ย เฮ้ย มันไม่หลมรถลงเอามาไม่ได้ตัวใหญ่อะอยู่บ้านมีตัวใหญ่อยู่เอาจุ๊บกันจุ๊บกัน
มันไม่มีมัน อยู่บ้านป้าซื้อให้แล้วตัวใหญ่ๆนะ
อย่าเพิ่งเข้าไปมันมีน้ำเดี๋ยวลุงจะเอาน้ำให้
ไม่รู้เข้าไปค่ะ
ไปไปไปเข้าที่ร่มไปไปเข้าที่ร่มลูกไปไปไปเข้าร่มไป
ลูกปะ
เอาใส่รองเท้าเร็ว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 เอามาดูมาดู
เออดีใจไหมคะ
เย้
เย
ไปเล่น้น้ำดีกว่าให้พี่มาก็เล่นด้วย ไม่มีใครเล่นกับหนูเลย
นี่นั่นไงสายยางอ่ะ
หายัง
เล่นเลยไหมลุงทำให้เลย
เดี๋ยวหนูเข้าไปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามาลองดูก่อน
หัวหัวข้าวเดี๋ยวนี้มันไม่แนวห้องก็เลยซื้ออันแนวมาห้อง
เข้ามาขึ้นมาเกิน
เอามาของมา
เข้าไปดู อืม
โอเค ดีใจไหมคะ
ก็น่ารักอยู่นะ
เออน่ารักอยู่นะ
มันอะไรอยู่นะ
ลุงหาสีชมพูไม่มีหรอกไม่แต่
มันไม่มีสีชมพูมันมีสีเดียวลูก นี่ไง
มันไม่เจ็บเจ็บ เจ็บบ้า
เดี๋ยวลูกเอาน้ำให้
เป็นอะไรคะ
เจ็บ
เอาดึงออกดึงออกค่ะ
โอ้ลูกออกมันเจ็บมาก
มันนี่ป้าดึงให้
ป้ามันเจ็บ
มาป้าดึงให้
มันเจ็บ
หนึ่งสองสาม
เจ็บ
กินข้าวก่อนไหมล่ะลูก
ที่น้ำอยู่
พี่น้องเบิ่งสารน้ำอีหยังหน่อยๆคือแพงค่ะอยู่บ้านป้าซื้ออันอันร้าน อันบางอย่างตอนมันอันเป็นลายมันต่างแพงว่าสั่นพันว่า
จะมาจะมาได้จะไปจะจะจะ
เอาน้ำใส่มาเลย
เอามาเติมน้ำเลย
นี่ตาลุกขึ้นก่อนเร็วถอดถอดออกก่อนมาทำผมใหม่ก่อน
เดี๋ยวไปเล่นตัวนี้ก็ได้เห็นมันก็เล่นข้างล่าง
นี่ก็ได้นี่เรื่องผมนี่
เล่นนี้ได้ปะดอก
เออ
อ่าสายยางก็คือโกรธอ่ะพอดีเหมาะเลย
โอ้พี่ตาลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้านะคะ ต้องถอด
เดี๋ยวลุงเปิดน้ำก่อนนะ
ทำผมใหม่ก่อน
เข้าๆนะลูกนะย้อนบัตรเลย
ซาแบบกระทัดรัดเรื่องเรียนผู้เดียว
ตอนนี้ยังสิบ่ล้มรถอยู่พี่น้อง
เอามาเลยซ้ำนี่พี่น้องมันหนูบ่ล้มรถให้เขาจะเอาสูตรมาเปล่า
ครับ
พี่เกม
เปลี่ยนชั่วเข้า
เล่นเลยค่ะ เล่นเลยค่ะ
เล่นเลยลูกเดี๋ยวป้าก็เปลี่ยนให้อยาก
เปียก
ไม่เป็นไรค่ะเล่นเลย
ไม่เป็นไรเล่นเลย มุดเลย ดี๋ยวป้าเปลี่ยนให้
มันก็ได้อ่ะ
ห้ามทำผมเปียกนะ เดี๋ยวไม่ได้สระผมอีกนะสระเมื่อวานนี้วันนี้ไม่สระ
มันก็ได้อ่ะ
น้องเกียวไม่มาดูพี่เล่นเลย
มันก็ได้อ่ะ
ได้ลูกเดี๋ยวมันก็มุดได้ เดี๋ยวเอาน้ำใส่เต็มๆก็มุดได้
น้ำเย็นไหมพี่เย็นไม่ได้เลยเย็นได้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องเกียวมาเล่นด้วยอีกสักครู่ให้น้องเกียวมาเล่นด้วยเอาน้องเกียวมาจุ่มตรงนี้เลย
โตเกียว โตเกียวเล่นน้ำอยู่โตเกียวอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวรับ
เกียวรับแล้ว
อืม
โอ้เล่นลงเลย
กินข้าวกันพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วจ้า ไปซื้อน้อยกินมากเมื่อกี้นี่ก็เลยได้สาหน่อยมากสาแบบกระทัดรัด
หาซัวข้าวเห็นเมื่อนึงพี่น้อง
เรียนมือเดียว
ที่บ้านป้าเพิ่นซื้อให้ตัวใหญ่แล้ว
นี่มาซื้อให้เราหน่อย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ